มาแล้วมาแล้วเสียงแจวแจวประชาธิปัตย์เข้ามา ซื่อสัตย์มีความจริงใจอยู่คู่ชาวไทยมานานนักหนา ไกลไกลบุกไปทุกที่พระแม่ธรณีที่พวกเราศรัทธา
กราบสวัสดีพี่น้อง ทุกท่านนะครับ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่ได้ มาร่วม การปราศรัยในวันนี้ และต้อง ขอบพระคุณ พี่น้องๆ พรรคประชาธิปัตย์ โดยเฉพาะยิ่งต้องกราบขอบพระคุณท่าน ประธานสภาที่ปรึกษาท่านชวนหลีกภัย และท่านประธานท่านหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับ ที่ได้ มาร่วมกิจกรรมของพวกเราในวันนี้ ผมดีใจที่สุดครับ ที่ ท่านประธานที่ สภาที่ปรึกษา ของพรรคประชาธิปัตย์คือพณท่านชวนหลีกภัยนายกรัฐมนตรีสองสมัย ได้มาปราศรัยในวันนี้ ผมคิดว่า หลายๆท่าน อาจจะมีความรู้สึก เหมือนกับผมนะครับ รู้สึกว่าพระท่านชวนหลีกภัย คือบุคคลที่น่าเคารพที่สุดในวงการการเมืองในไทยการเมืองไทยในขณะนี้ครับถ้าเห็นด้วยปรบมือดังๆนะครับ ปรบมือให้ท่านดังๆครับ ผมอยู่การเมืองมาเกือบ20 ปีนะครับ ผมสามารถพูดได้ ยืนยันได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่า ท่านนายหัวชวนของผมเนี่ย คือคนที่ผมเคารพนับถือในวงการเมืองมากที่สุดในประเทศไทยครับ ความรู้สึกเช่นนี้ ทำให้ผม คิดต่อไปครับ ในช่วงเวลาที่พรรคประชาธิปัตย์ ยังไม่ประกาศ ว่าจะส่งผู้ใดลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ก็มีคำถาม มีเสียงนกเสียงกา ว่า ถ้า พรรคประชาธิปัตย์ไม่ส่งสุขุมพันธุ์แล้วเนี่ย สุขุมพันธุ์จะลงอิสระหรือเปล่า ผมก็ตอบ ครั้งแล้วครั้งเล่านะครับ ว่าพรรคประชาธิปัตย์ คือพรรคของผม ผมรักพรรคประชาธิปัตย์ ผมไม่ได้คิดจะไปไหน แล้วมีคนอย่างนายหัวชวนอยู่นะครับ ผมจะไปไหนได้ครับ ผมไม่เคยพูดนะครับ แต่บางทีก็อยากพูดเหมือนกันว่าเวลาคนถามว่า ผมจะ ไปที่อื่นหรือเปล่าลงอิสระหรือเปล่าลงพรรคอื่นหรือเปล่า ผมก็คิดเหมือนกันนะครับ ทำไม ดูถูกแต่ไม่กล้าพูดนะครับ ดู คิดว่า คือคิดแต่ไม่กล้าพูดนะครับ คิดว่า ทำไมถามอย่างนี้ ดูถูกกูที่ผายเลย ผมเป็นคนของพรรค ผมรักพรรค ผมเคยเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเพื่อพรรคผมจะไปไหนครับ ถ้าผมออกจากพรรคประชาธิปัตย์คือผมเลิกการเมืองครับผมไปอยู่กับหลานครับ ผมจะได้คิดมาโดยตลอด ถามอย่างนี้ คิดอย่างนี้พูดอย่างนี้ดูถูกกูที่ผายเลย แล้วก็ดู คิดต่อไปนะครับ อย่า ดูถูกกูอย่างนี้อีกเลยในชีวิต อย่าดูถูกกู เพราะกูคือคนของพรรคประชาธิปัตย์ ก็ขอขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับ ที่มาในวันนี้ หลังจากที่ได้ ระบายความรู้สึกในใจออกไปแล้ว ก็ขอพูดอะไรเล็กๆน้อยๆในส่วนที่เกี่ยวกับนโยบาย